แพทย์และนักชีววิทยาชาวอังกฤษ William Harvey บุคคลแรกผู้ทำความเข้าใจระบบไหลเวียนโลหิตภายในร่างกาย และสามารถอธิบายบทบาทสำคัญของหัวใจที่มีต่อกระบวนการนี้ เปลี่ยนแปลงความเข้าใจในยุคอดีตที่ศึกษาระบบไหลเวียนโลหิตภายในสัตว์ William Harvey เป็นลูกชายของพ่อค้าที่มีความมั่งคั่ง เขาศึกษาด้านการแพทย์ที่มหาวิทยาลัยแห่งเคมบริดจ์ หลังจากนั้นก็ไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยแห่งปาดัวในอิตาลี ที่นั่นเองเขาได้พบกับอาจารย์ที่เป็นนักกายวิภาคศาสตร์ ชื่อว่าไฮโรนิมัส ฟราบิซิอุส ซึ่งถือว่าเป็นคนที่จุดประกายให้กับฮาร์วีย์เป็นอย่างมาก ฟราบิซิอุสนั้นได้ค้นพบว่าภายในหลอดเลือดเวน จะมีวาล์วหรือว่าลิ้นอยู่ภายใน ซึ่งเขาก็ไม่ทราบนะครับว่าเหตุผลใดจึงเป็นเช่นนั้น เมื่อฮาร์วีย์กลับมาที่ลอนดอนแล้ว เขาก็ได้ไปเป็นอาจารย์สอนทางด้านศัลยศาสตร์ และเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาก่อนที่ภายหลังจะรับตำแหน่งอยู่ใน Royal Physician หรือว่าแพทย์หลวง แต่สิ่งที่เขาชื่นชอบไม่ใช่การรักษาในฐานะแพทย์ แต่เป็นการศึกษาแล้วก็วิจัย เขาไม่ค่อยชอบแนวคิดดั้งเดิมที่เชื่อกันมาในยุคกรีก ตั้งแต่สมัยของนักปราชญ์อย่างเกลเลน ที่เชื่อว่าเลือดนั้นผลิตจากตับ และถูกดูดโดยเส้นเลือดเวนโดยหัวใจ ในสมัยที่เขาเป็นแพทย์หลวง ได้ถวายการรักษาแด่พระเจ้าเจมส์ที่หนึ่งในปี หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด แล้วก็พระเจ้าชาลส์ที่หนึ่งในภายหลังในปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง ตอนนั้นเองที่เขาเริ่มศึกษาระบบไหลเวียนโลหิตภายในร่างกาย งานเขียนที่ชื่อว่า De Motu Cordis ซึ่งตีพิมพ์ในปี หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่พระเจ้าชาลส์ที่หนึ่ง ฮาร์วีย์เชื่อว่าการที่เราจะได้รับความรู้ทางการแพทย์มาได้นั้น จะต้องผ่านการทดลอง ซึ่งก็คือการผ่าตัด ไม่เพียงแต่การผ่าตัดสิ่งที่ตายไปแล้ว แต่ยังต้องมีการผ่าตัดสิ่งที่มีชีวิตอยู่ แม้ในปัจจุบันเราจะมองว่าเป็นเรื่องที่ผิดต่อจริยธรรมก็ตาม และนี่เองทำให้เขาได้ค้นพบบทบาทที่สำคัญของหัวใจ ก็คือเป็นปั๊มที่จะขับเคลื่อนเลือดให้ไหลไปในส่วนต่างๆของร่างกาย เขาได้อธิบายระบบนี้โดยละเอียด และก็ได้ทำนายการมีอยู่ของคาปิลารีหรือว่าเส้นเลือดฝอย ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนระหว่างเส้นเลือดอาร์เทอรีก็คือเส้นเลือดที่ออกจากหัวใจ แล้วก็เวนซึ่งเป็นเส้นเลือดที่เข้าหัวใจ เป็นการเติมเต็มวงจรของการไหลเวียนโลหิตภายในร่างกายของเรา เขาจึงสามารถจะตอบคำถามของฟาบริซิอุสได้ว่าเหตุใดในเส้นเลือดเวนจึงมีลิ้นหัวใจ เพราะว่าการไหลเวียนโลหิตนั้นจะมีทิศทางเพียงทิศทางเดียว ก็คือเลือดจะออกจากหัวใจไปตามหลอดเลือดที่เรียกว่าอาร์เตอรี่เพื่อส่งไปยังอวัยวะต่างๆในการแลกเปลี่ยนแก๊ส หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่หัวใจด้วยเส้นเลือดเวนซึ่งมีความดันต่ำกว่าอาร์เตอรี่ ฉะนั้นจึงเกิดโอกาสที่จะทำให้เลือดไหลย้อนกลับ ลิ้นหัวใจนี้จึงมีหน้าที่ป้องกันการไหลย้อนกลับของเลือดนั่นเอง
หากท่านใดชอบคอนเทนต์วิทยาศาสตร์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจได้นะครับ ให้กับทางช่อง The Projectile และก็หากในคลิปหน้าๆมีคลิปวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรอีกก็ฝากกดติดตามได้นะครับ รอว่าเราจะมีคอนเทนต์อะไรดีๆมาเล่าให้ฟัง ในวันนี้ขอจากลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ